ถึงเขาจะรบกับเรา เราก็ต้องเมตตาต่อเขานะครับ การรบกันเป็นหน้าที่ของทหารส่วนประชาชน กรุณานะครับ อย่าสร้างความโกรธเกลียดเคียดแค้นอาฆาตต่อกัน เพราะว่ามันเป็นการกระทำของผู้นำของแต่ละประเทศ ซึ่งแต่ละคนเลือกเข้ามาเอง แต่ละประเทศก็เลือกเข้ามาเอง ฉะนั้นขอความกรุณาทุกคนนะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยนะ แชร์ออกไปนะครับ ให้หยุดความโกรธเกลียดเคียดแค้นต่อประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขมรหรือพม่าหรือลาวหรืออะไรที่มีปัญหากับเรานะครับ ไม่เช่นนั้นเราจะเจอภัยพิบัติหรือภัยธรรมชาติที่รุนแรง ยกตัวอย่างเหมือนพม่าที่ผ่านมานะครับ เขามีการรบราฆ่าฟันกันเอง แล้วก็เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงนะครับ ฉะนั้นประเทศไทยก็จะไม่มีข้อยกเว้นถ้ายังมีการโกรธเกลียดเคียดแค้นอาฆาตกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่นะครับ ต้องคิดแผ่เมตตาให้เขาคิดแค่ว่าเขาเจอผู้นำที่ผิดพลาด การตัดสินใจของผู้นำนี่คือการตัดสินใจของผู้นำที่ผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือของกัมพูชาหรือของพม่าหรือของประเทศอื่น ขอให้พวกเราสงสารแผ่เมตตาให้เขามอบความรักความเมตตาให้เขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นวิญญาณที่ไม่เหลือแล้วนะครับ ฉะนั้นมันจึงเป็นสิ่งทดสอบ เป็นบททดสอบสำหรับประเทศไทยที่บอกว่าเป็นเมืองพุทธนะครับ เป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีนะครับ ส่วนเรื่องทหารก็ให้เป็นหน้าที่ของเขา เราก็ส่งกำลังใจไปแค่นั้นนะครับ แต่ว่าอย่าไปโกรธเกลียดเคียดแค้นของคนประเทศอื่นเขานะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องรับกรรมของเขาที่ไปเกิดในประเทศนั้นนะครับ ที่มีผู้นำเป็นแบบนั้นนะครับ ฉะนั้นเราเกิดในประเทศที่อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมไปทุกอย่างนะครับ มีความสามารถต่างๆ ก็ให้ทำตัวให้ทำจิตให้ดีนะครับ เพราะว่าภัยพิบัติเขาไม่เลือกว่าประเทศไหนนะครับ เขาไม่เลือกว่าคุณจะเป็นใครนับถือศาสนาไหนเขาดูแค่ว่าภัยพิบัติหรือว่าพลังงานลบที่มันเกิดขึ้นของประเทศนั้นนะมันมากน้อยขนาดไหนนะครับ ความโกรธเกลียดเคียดแค้นอาฆาตมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ คุณสังเกตได้ที่มีลูกไฟอุกกาบาตสามารถที่จะเป็นลูกไฟหลุดลอดเข้ามาในบรรยากาศโลกได้คือในส่วนของภาคอีสานใช่ไหมแต่นั้นแสดงว่าตรงบริเวณนั้นอ่ะมันเกิดพลังงานลบเยอะ แล้วก็สนามแม่เหล็กตรงนั้นมันลดลงใช่ไหมมันทำให้สนามแม่เหล็กตรงนั้นลดลง ก็เกิดอุกกาบาตอุกกาบาตจริงๆอ่ะถ้าเจอสนามแม่เหล็ก มันจะ ละลายก่อนที่จะลงบนพื้นโลกได้เข้าใจไหมคุณจะไม่ค่อยมองเห็นลูกไฟหรอก แต่ทุกวันนี้เริ่มเลยใช่ไหมอย่างสหรัฐอเมริกาก็เจอนะ มันจะเป็นลูกไฟและตัวนี้ก็คือสิ่งที่อันตรายมาก เพราะว่าต่อไปคือจะมีลูกไฟร่วงหล่นบน จากฟ้าลงมา แล้วก็ถ้าถึงพื้นยังลุกเป็นไฟอยู่ไฟก็จะไหม้ลามไปทั่วได้นะครับ ถ้าลงมาเยอะๆเราไม่สามารถที่จะดับได้ทันนะฉะนั้น เราเป็นเมืองประเทศไทยที่เป็นเมืองพุทธเมืองมีศาสนานะครับ ทุกคนจะต้องมีรักมีเมตตาไม่ว่าจะสรรพสิ่งนั้น เป็นใครก็ช่างนะครับ ประเทศไหนก็ช่างเราต้องรักเขา